สวัสดีค่ะ ราศีเมษ ลัคนาเมษ หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายน คลิปนี้จะมาอัปเดตในนมความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบเกี่ยวกับรายละเอียดของราศีของคุณสามารถกดเข้าไปดูได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ พลังงานหลักของราศีเมษนะคะ น่าจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ในด้านของการงานการเรียนหรือว่าเรื่องของการพัฒนาแบบนี้ค่ะ พัฒนาตัวเองนะคะ การจากที่อยู่ของตัวเองหรือว่างานเดิม แล้วก็โยกย้ายไปที่ที่เราแปลกใหม่นะคะ เป็นการท้าทาย การผจญภัยที่อาจจะไม่คุ้นชินแล้วรู้สึกว่ายึดติดอยู่กับ ข้างหลังอะค่ะ ไม่อยากปล่อยมือเลยนะคะ บางท่านนะคะ ได้ทำงานไกลบ้านเลยนะคะ หรือบางท่านมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะค่ะ มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรืออะไรก็ตามที่เราไม่คุ้นเคยนะคะ แต่เป็นการท้าทายแล้วก็เป็นการพัฒนาตัวเอง เป็นการก้าวหน้าในทิศทางที่ดี ในด้านของความรักความสัมพันธ์แม่หมอรู้สึกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง move on ไปข้างหน้าก็ได้นะคะ การห่างไกลกันด้วยเรื่องของภาระหน้าที่นะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการที่พยายามที่จะ move on จริงๆอะค่ะ การปล่อยวางอดีตแต่ไม่ได้ปล่อยมือนะคะ เหมือนยากลำบากที่จะตัดใจยากลำบากที่จะไปจังเลยประมาณนี้ค่ะ เครียดสะสมนะคะ ในช่วงอดีตที่ผ่านมา นอนไม่หลับเลยไม่สบายใจเลย พยายามที่จะเข้มแข็งนะคะ หรือไม่ก็ คนรักอาจจะเย็นชามากเลย มีการบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันได้ด้วยนะคะ เฝ้ามองดูเขาอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแบบนี้ค่ะ ไปอ่านข้อความเก่าๆ ดูรูปเก่าๆนะคะ พยายามเข้าใจแล้วเข้าใจอีก พยายามที่จะแบบปลอบใจตัวเองนะ ทั้งแง่ดีแง่บวกอย่างเงี้ยค่ะ มองลบมองบวกนะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็เหมือน คือเหมือนกับว่าคุณน่าจะรอความสัมพันธ์นี้มานานแล้วอะ กับเรื่องราวที่มันจบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจ แต่คุณก็ยังมีความหวังอยู่อย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งก็เหมือนพยายามปลอบใจตัวเองว่า เขาน่าจะมีคนอื่นแล้ว เขาเปลี่ยนไปแล้ว แต่บางครั้งคือพยายามอยู่กับความจริง แต่บางครั้งรู้สึกว่าก็ยังยอมรับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เครียดกังวลใจนอนไม่หลับเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ บางท่านเป็นรักทางไกลนะคะ บางท่านอาจจะรักเพศเดียวกันหรือว่าพ่อม่ายแม่ม่ายได้ด้วยค่ะ คุณยังคงรอคอยคำตอบและทางออกนะคะ รอคอยโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงและแก้ไขด้วยกันนะคะ ตัดใจไม่ขาดนะคะ ตัดกันไม่ลง ตัดกันไม่ได้ แต่ว่าคุณต้องอยู่กับความจริงแบบนี้ค่ะ ความจริงที่ต้องตัดสินใจ สถานการณ์อาจจะทำให้เราไขว้เขว แต่ใจของคุณรู้สึกว่ามันตัดยากลำบากไงคะ สถานการณ์ก็คือเขาอาจจะไม่คุยกับเราแล้ว ความจริงรู้อยู่แก่ใจ แต่ว่าเรายังคงต้องการคำตอบ ที่รู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ มันไม่ชัดเจน ฉันไม่ได้รับความยุติธรรมประมาณนี้นะคะ รักและผูกพันนะ ก็เลยตัดใจไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะถึงเวลาที่คุณต้อง move on หรือว่าค้นหาคำตอบได้แล้วประมาณนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ มาดูคนรักของราศีเมษกันนะคะ คุณเป็นไงบ้างคะ คุณรู้สึกอย่างไรกับราศีเมษนะคะ ขอพลังงานหลักของคุณหนึ่งใบค่ะ พลังงานหลักของเขานะคะ ช่วงนี้อาจจะเย็นชาโฟกัสแต่เรื่องของหน้าที่การงานการเรียนนะคะ ทำงานอย่างหนักก็ได้ค่ะ มีความขัดแย้งในใจนะคะ อาจจะไม่มีเวลาให้คุณก็ได้ การเลือกที่จะต้องเลือกระหว่าง อะไรที่ตรงข้ามกับใจอะค่ะ สีดำกับสีขาวแตกต่างกันอย่างลิบลับเลย นั่นคือความขัดแย้งอะค่ะ ที่ผ่านมาเราทะเลาะกัน ความนิ่งท่ามกลางความสับสน ปัญหาที่ไม่มีทางออก อาจจะมีเรื่องราวเดิมๆที่เข้ามาให้เราต้องปวดหัวตลอดนะ อดีตเก่าๆ เพื่อนผู้ร่วมงาน หรือว่า รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะดูเหมือนกักความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่อะค่ะ ที่เข้ามากระทบในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาเข้าใจนะในสิ่งที่คุณต้องการ แต่ตัวเขาอะค่ะ ยังรู้สึกว่า ยังไม่พร้อมนะคะ เขายังเป็นนักผจญภัยและใช้ชีวิตไม่คุ้มค่า เป็นคนที่ค้นหาสิ่งใหม่ๆอะค่ะ ยังไม่พร้อมจะหยุดนิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเขากำลังหาจุดที่ลงตัวบาลานซ์ที่สุดในสิ่งที่เขาต้องการ ความสงบ ความสบายใจ แล้วก็สิ่งที่ใช่ที่สุดอะค่ะ งั้นแสดงว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ของเราอาจจะ ยัง ยังดูเหมือนไม่มีคำตอบนะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนได้ด้วยนะคะ มาดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคะ เทพของความเปลี่ยนแปลงนะคะ แม่หมอรู้สึกว่า สถานการณ์เปลี่ยนแปลงแต่ว่าคุณนะคะ โลเลไปมานะคะ มีทั้งอยากประคับประคองแล้วก็บางอย่างก็รู้สึกขัดแย้งอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ยอมนะคะ ไม่สบายใจด้วย แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังเรียกร้องอยู่อะค่ะ เรียกร้องสิทธิพื้นที่ของตัวเอง เรียกร้องสิทธิ์ในการ เป็นคนรักอย่างเงี้ยค่ะ มีคำถามมากมายนะคะ ที่คุณยังไปไหนไม่ได้ คุณต้องการคำตอบที่เขาอาจจะตอบไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณรู้สึกว่ามันไม่ มันไม่โอเคสำหรับคุณ คุณอยากขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือคุณอาจจะผิดหวังสิ้นหวังกับความสัมพันธ์นี้ เป็นการตั้งหน้าตั้งตาที่จะเอาชนะเขาให้ได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆแล้ว สถานการณ์อาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วแหละนะคะ แต่คุณก็ต้องการโอกาสอยู่ที่ที่มันไม่มีคำตอบอะ ทั้งๆที่หลายๆอย่างมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่คุณไปไม่ได้นั่นเองนะคะ การจบที่ เขาอาจจะพูดแบบใจดำไปแล้วแหละ แต่ว่า ตัวเราก็ยังไปไม่ได้ค่ะ ยังก้าวๆถอยๆอยู่ตรงนี้นะคะ รู้สึก ทำไมต้องเจ็บอะไรขนาดนี้ประมาณนี้ค่ะ แล้วอยู่ไม่ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาของการที่คุณจะต้องพยายาม เข้าใจหรือว่า อยู่ให้ได้กับความทุกข์เหล่านี้ค่ะ การยอมรับกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ หรือไม่ก็ต้องอดทนแล้วรอคอยตรงนี้ค่ะ ความรักมีอุปสรรคและปัญหาแต่เราก็ยังตัดใจจากกันไม่ได้นั่นเองนะคะ ขอข้อความจากคนรักของราศีเมษหน่อยนะคะ เรื่องราวสลับกันได้นะคะ เขาอาจจะวิ่งตามคุณอยู่แต่คุณไม่มีคำตอบให้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ขอเวลาคิดนะคะ ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์หรือไม่ก็เราอาจจะเป็นคนที่วิ่งตามเขาก็ได้ค่ะ แต่ทำอะไรได้ไม่มากนะคะ ข้อความจากเขานะคะ แม่หมอไม่รู้ว่าเขาแต่งงานหรือยัง หรือว่าเขาอาจจะอยากที่จะห่างกันสักพักอะ ไม่บล็อกนะคะ แต่ว่าเฉยชามากเลย เก็บความรู้สึกด้วย หรือบางท่านนะคะ บางความสัมพันธ์เขาอาจจะพูดจะเคลียร์ไปหมดแล้วก็ได้นะ อาจดูเย็นชาค่ะ แต่ไม่อยากที่จะรู้สึกเจ็บไปกว่านี้ หรือว่ามันหาทางออกไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็รักคุณนะคะ ไม่ใช่ไม่รักนะ คนที่เย็นชาไม่ได้แปลว่าเขาไม่เจ็บนะ เขาก็เจ็บเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ ราศีเมษล่ะคะ มีอะไรอยากจะบอกคนรักบ้างคะ คุณอยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีเขา คุณต้องการโอกาสจากเขานะคะ คุณไม่อยากให้เขาไปมีคนอื่นเลย คุณไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงอะ ให้เขาแบบให้โอกาสคุณอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องเอาเรื่องอดีตมาพูด หรือว่าการทะเลาะกันขัดแย้งกัน คุณรออยู่ตรงนี้ค่ะ คุณรักเขามากนะคะ เขาคือทุกอย่าง แล้วก็คุณอยู่ไม่ได้โดยที่ อ่า อยู่ไม่ได้โดยที่ไม่มีเขานะคะ เขาคือทุกอย่างที่ขาดหายไปณตอนนี้ค่ะ และก็เติมเต็มด้วย คือเป็นคนเดียวที่ทำให้คุณทั้งรักและเจ็บเลยแต่คุณอาจจะไม่ได้รับคำตอบนะคะ เราอาจจะห่างกันสักพักหนึ่ง หรือว่า อาจจะคุยกันน้อยลงอย่างเงี้ยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับราศีเมษหน่อยนะคะ บางครั้งอะค่ะ เราก็ต้องทำความเข้าใจชีวิตด้วยนะคะ บางครั้งชีวิตของคนเราเนี่ย มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง เราต้องเข้าใจความจริงของชีวิตของความสัมพันธ์นะคะ ตอนที่เรา เอ่อ เกิดมาเราก็เกิดมาคนเดียว หายใจคนเดียว ทำอะไรใช้ชีวิตคนเดียว พอมาเจอเขาแล้วเนี่ยค่ะ เหมือนคนสองคนคนแปลกหน้ามาใช้ชีวิตร่วมกัน ใช้เวลาร่วมกัน แต่วันหนึ่งความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้จริงๆแล้ว เราก็ต้องเข้าใจชีวิตนี้ด้วยว่า จักรวาลกำลังหาสิ่งที่มันสมดุลคู่ควรและเหมาะสมจริงๆให้กับ ให้กับเราอย่างเงี้ยค่ะ มองถึงอนาคตนะคะ แล้วก็ออกมาจากพลังงานเก่าๆ ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เลือกเส้นทาง อ่า ทางเลือกทางเดินที่ ที่มันดีที่สุดอะนะคะ เป็นสิ่งใหม่ๆที่มันดีที่สุดนะคะ ให้โอกาสตัวเองได้เริ่มต้นใหม่นะคะ และดีกว่าเดิมอะค่ะ ถ้าคุณต้องการโอกาสในครั้งนี้คุณก็ต้องเริ่มต้นใหม่ ขอโอกาสจากเขา แล้วก็พูดถึงอนาคตนะคะ ที่มันพอจะพูดคุยแล้วเป็นไปได้ สุดท้ายแล้วการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับ คนสองคนนะคะ เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจนั้นด้วยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราคิดว่าเรายอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น จงให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่นะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่มั่นคงที่สุดให้กับตัวเองค่ะ เป็นกำลังใจให้กับ ราศีเมษด้วยนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนโสดกันบ้างค่ะ คนโสดราศีเมษนะคะ คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดนะคะ Knight of Swords พูดจาตรงๆขวานผ่าซากรักใครรักจริงนะคะ ไม่ชอบถูกบังคับอะค่ะ เป็นคนที่ผู้คนยำเกรงนะคะ มีความเป็นผู้นำ นั่นแสดงว่าคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับตำรวจทหารก็ได้นะคะ คนที่ มีหลักการในชีวิตของตัวเองนะคะ มีการ ยึดมั่นหรือว่าคนที่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงเพื่อเอาอกเอาใจใครนั่นเองนะคะ พูดจริงทำจริงอะค่ะ ชัดเจนตรงไปตรงมา รักก็รัก ไม่ชอบก็ไม่ชอบอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะแบบ ไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใครอะค่ะ แต่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ไม่ชอบให้ใครบังคับด้วย ออกจากโลกส่วนตัวสูงนิดนึงนะคะ คุณเป็นคนเก่งที่มีความสามารถนะคะ เทใครแล้วเนี่ยค่ะ คนเก่าๆไม่ไปไหนนะ วนๆเวียนๆอยู่แบบนี้ค่ะ ค่อนข้างมีเสน่ห์เลือกได้นะคะ เรื่องของความรักนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจโฟกัสในเรื่องของหน้าที่การงานการเงินนะคะ ช่วงนี้ยุ่งมากเลย ทำงานเยอะแยะไปหมดเลยก็ได้นะคะ มีความเป็นผู้นำนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลือกคนรักคุณก็ต้องแบบเลือกแบบผู้ใหญ่ แล้วก็มีความเป็นผู้นำ มีเหตุผล แล้วก็มองการไกลด้วย ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะคะ แต่ก็ไม่ยอมที่จะ เจ็บเหมือนเดิมอีกแล้ว วันนี้คุณเป็นคนใหม่อะค่ะ ที่กำลัง หาทางออกให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ พยายามที่จะ move on ก้าวไปข้างหน้า ถึงแม้ว่าจะมีโลกส่วนตัวสูงก็ตามนะคะ อดีตกลับไปคิดได้เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ค่ะ คุณจะให้อดีตเป็นบทเรียน หรือว่ามีเหตุผลกับมันมากขึ้นนะคะ มีเสน่ห์ค่ะช่วงนี้ แต่โฟกัสเรื่องของเงินอย่างเดียวเลยนะคะ คุณจะรอคนที่เขาอดทนและอยู่กับคุณได้นานที่สุดอะค่ะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้ คนโสดราศีเมษนะคะ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม แล้วก็จะได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ไหมนะคะ ไพ่ช่วยบอกหน่อยค่ะ ค่อนข้างที่ยังจะโลกส่วนตัวสูง แล้วก็ยึดติดอยู่กับอดีตนะคะ ความ ความ อ่า ยึดติดอยู่กับความทรงจำเก่าๆอะค่ะ อย่าให้อดีตมาตัดสินปัจจุบันนะคะ คุณค่อนข้างที่จะขี้เบื่อค่ะ คนที่เข้ามา เหมือนรู้สึกว่าศีลไม่เสมอกัน หรือไม่เขาอาจจะดีอยู่แล้ว แต่ว่า คุณยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจแบบนี้ค่ะ ยังมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่นะคะ สนใจแต่เรื่องของหน้าที่การงานการเงินเรื่องของความรักไปแบบช้าๆ อืดๆ อืดมากเลยนะคะ คนที่แบบพยายามตื้อคุณนะคะ พยายามเป็นเพื่อนคุณเอาอกเอาใจหรือว่าไปแบบช้าๆแบบนี้อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ ผู้ร่วมงานหรือว่ามังกรพฤษภกันได้ด้วยค่ะ คนคนนี้นะคะ ถ้าเป็นเด็กก็มีความเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ มีความอดทน แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็มีความที่แบบว่ามีเหตุมีผลอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคนที่คุณสามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้นะ ถ้าคุณไม่ไปส่องคนรักเก่า คนรักเก่าก็อาจจะมาส่องคุณหรือพยายามติดต่อสื่อสารกับคุณอยู่ก็เป็นได้ มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็มีคนที่เข้ามาก็เป็นคนที่ดีๆทั้งนั้นนะคะ ที่พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณนะคะ เข้ามาแล้วดีไหมคะ เป็นธาตุไฟได้ด้วยนะคะ เมษสิงห์ธนูเหมือนกันนะ หรือไม่ก็เป็นธาตุลมอะค่ะ กุมตุลเมถุน แต่ที่แม่หมอรู้สึกว่าเข้ากันได้ดีกับคุณน่าจะเป็นคนที่น่าเบื่อนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ คุณไปแบบช้าๆ แต่มั่นคงนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ประสบความสำเร็จในด้านของหน้าที่การงาน แต่ด้านของหัวใจค่อนข้างที่จะไม่กล้าเสี่ยงนะ แต่ว่าไปแบบช้าๆ ก็ยังดีที่คุณยัง อย่างน้อยคุณได้เปิดใจอะค่ะ มีโอกาสเป็นรักทางไกลนะ คนต่างชาติ แล้วก็มีโอกาส มั่นคงในความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสแต่งงานด้วยอะค่ะ เราจะให้อดีตเป็นบทเรียนนั่นเองนะ เป็นความรักที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆอะค่ะ ก็ไปแบบช้าๆนะคะ ขอไพ่แนะนำให้กับคนโสดราศีเมษหน่อยนะคะ ผู้คนมากมายค่ะ สถานการณ์ต่างๆนะคะ ผู้คนมากมาย ก็ย่อมมีความแตกต่างที่แตกต่างกัน คุณต้องพยายามเข้าใจตรงนี้นะคะ พูดความจริงด้วยความเมตตากับคนที่เราชอบหรือไม่ชอบเขาก็ตามอะค่ะ และปฏิบัติกับผู้คนด้วยความเมตตาเช่นเดียวกันทั้งกับเด็กและผู้ใหญ่นะคะ การ การที่เราจะติดต่อสื่อสารพูดคุยหรือว่าการขอความช่วยเหลือหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ในการพูดคุยกันเนี่ยค่ะ เราก็ต้องจะได้ยินอะไรก็ตามที่มันแตกต่างกับ กับ ความเป็นตัวตนของเราอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าสิ่งที่เราอยากจะฟังอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ต้อง ให้คำแนะนำหรือว่าพูดคุยนะคะ ปรึกษานะคะ ด้วยความเมตตาด้วยนะคะ ไม่รักไม่ชอบเขา เราก็ต้องปฏิเสธแบบที่การให้เกียรติด้วยนะ บางครั้งอะค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่คิดลบและไม่มั่นใจในตัวเองหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การคิดลบมองในแง่ลบ มันทำให้คุณ ปฏิบัติ พูดอย่างเงี้ยค่ะ โดยที่เราอาจจะไม่ได้คิดตรึกตรองมาให้ดีก็ได้นะคะ อย่ากังวลกับอดีต แล้วก็อย่าห่วงกับอนาคตให้มากนักอะค่ะ อยู่กับปัจจุบันข้างหน้าเนี่ยคืออาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับคุณก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องมองไปไกลเลย โอกาสมันอยู่ใกล้ๆคุณแค่คุณแบบ ลองเปิดใจมองดูนะคะ คนโสด แล้วก็เริ่มต้นใหม่อะค่ะ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ คนที่อยู่ตรงหน้าของคุณนะคะ เป็น เพื่อนนะคะ เป็นคนรัก เป็นเพื่อนที่สามารถพัฒนาเป็นคนรักที่ดีในอนาคตนะคะ และมีคุณภาพด้วยนะคะ มีโอกาสแต่งนาแต่งงานนะคะ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆแล้วเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง อย่าให้ ความสับสนมาทำให้คุณไขว้เขวลังเลนะคะ แต่จงเรียนรู้ค่ะ เปิดใจ ประสบการณ์ใหม่นะคะ แล้วก็ดูกันไปนานๆนะคะ สุดท้ายแล้ว คุณจะได้ความรักที่ มั่นคงแล้วก็มีคุณภาพนั่นเองอะค่ะ เป็นกำลังใจให้กับราศีเมษด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ